ต้นตระกูลหัน พารวยนี่พ่อคือเก้าเจริญ แม่คือน้ำหวาน ขอจาก พัน จากกันฟาร์มเลือดสกลครับ
อันนี้คือความสูงของพารวยนะครับเทียบกับพ่อใหญ่เนาะ
เออ
พ่อใหญ่ร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นวะ
ร้อยห้าสิบเจ็ดครับไปคัดเลือกทหาร
อืม ครับ
<laughs> รอดเก่งมากว่ะ
พี่น้องทั้งไหนที่เพิ่นเขามาผสมนะครับ
พี่น้อง มา ศรีสงคราม อำเภอนาวาอากาศอำนวย
โอ้
แล้วก็ หนองบัวลำพูมุกดาหาร
นิสัยใจคอเป็นไงพ่อใหญ่
ควายนี่บ่
ครับ
ใจคอโว้ยนิสัยดีบ่บ่บ่ รูดลาดบ่จ้วนจ้านเด้ผู้ใดมาก็ว่าโอ้ยบ่ได้ว่าสิ ซนผู้นั้นซนผู้นี้ก็บ่ตาก็บ่แบบว่า ตาบ่ครึ่งมันเถอะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนเลี้ยงควายทุกท่านนะครับมื้อนี้ควายงามสตูดิโอนะครับ พาพี่น้องมาเบิงสุดยอดพ่อพันธุ์ของเมืองสกลอีกตัวหนึ่งนะครับควายที่อยู่ตัวหนาเฮานี่ก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมควาย งามอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยากให้พี่น้องทำความรู้จักกันนะครับ ที่อยู่ตัวหนาเฮาก็คือเจ้าพารวยนะครับของหมอโอบะฟาร์มนะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับตาเนาะตาเพิ่นเป็นพ่อของหมอโอบะโอบะนะครับผม
ครับ หมอโอ ครับ
แล้วให้ตาลองเล่าประวัติ ต้นสายของพารวยให้พี่น้องฟังหนะครับว่าพ่อเขาเป็นตัวใดแม่เขาเป็นตัวใดนะครับผม
ต้น ต้นตระกูลหัน พารวยนี่พ่อคือเก้าเจริญ แม่คือน้ำหวาน ขอจาก พัน จากกันฟาร์มเลือดสกลครับมาเลี้ยงมาหยังกะเบิ่งดูแลไปกะ
โอ้ ครับ
ผู้ใดมาเห็นกะว่ามัน ว่า เขาก็สมโตโตสมเขาหัวผมก็เลยเอาเลี้ยงไป แต่สมมาตั้งแต่ได้ เต็มสามปีก็เริ่มสม แต่ ปีสองปีก็ใหญ่อยู่แต่ว่าสมบ่น้ำเสียบ่แข็งแรงก็เลยสมบ่ติด
อืมครับ
ก็เลยปล่อยไปถึงสามปี กว่าๆกับมาสมก็ได้ ลูก ลูกก็หลายละแต่ว่าคนที่มาผสมกับควายเปิงบ้าน ควายน้อยๆน้อยๆจะช่วยหยังกับมาสม
ครับ
เขาเจ้าก็จะไต่เต้ามันใหญ่ มันกัดถึงแม่มันใหญ่มัน ส่งลูก มันกัด ลูกมันก็ขายออกฮอดประเทศลาวเลยครับ
อืมครับ
ส่งออกประเทศลาว
มาอยู่กับไอ้พ่อใหญ่โดนหรือเปล่าครับ
โอ้ยมัน สี่ปีกว่าๆแหละครับ มาอยู่
โอ้
เพราะว่าไม่ได้เก้าเดือนเพิ่นเอามาผมก็เริ่มเลี้ยงมาเลย
สี่ปีแล้ว
ในเก้าเดือนนี้มันก็สี่ปีกับ เจ็ดแปดเดือนมันก็ เดี๋ยวจะรวมห้าปีแล้ว
ครับ
ควายนี่
นิสัยใจคอเป็นไงพ่อใหญ่
ควายนี่บ่
ครับ
ใจคอโว้ยนิสัยดีบ่บ่บ่ รูดลาดบ่จ้วนจ้านเด้ผู้ใดมาก็ว่าโอ้ยบ่ได้ว่าสิ ซนผู้นั้นซนผู้นี้ก็บ่ตาก็บ่แบบว่า ตาบ่ครึ่งเหมือนเถอะ
ครับ
ตาเป็นตาลอยๆเบิ่งคือกันกับสนิทกันมาดนนี่คือผู้เลี้ยงมานี่
อืม
เขาเจ้าว่าเห็น ผัวกับเมียภรรยามากะ เมียถ่ายรูป ผัวถ่ายเมียถ่ายมาจับถ่ายเอามันก็จับได้แบบสบายแบบเลี้ยงของธรรมศาสตร์มันมาจาก
อ๋อครับ
คนอื่นมาก็ได้แต่มาต่างกินที่แรกนี่ก็อยากจึงจักหน่อย
อืม
เพราะว่าเพิ่นย่านไปใกล้เพิ่นเพิ่นได้แล้วแต่ว่า
พี่น้องทั้งใดที่เพิ่นเขามาผสมนะครับ
พี่น้อง มา ศรีสงคราม อำเภอนาวาอากาศอำนวย
โอ้
แล้วก็ หนองบัวลำพูมุกดาหารมาแทบ หัวแถวใกล้นี่ก็อำเภอ พลแก้ว
อ๋อ
อำเภอโคกศรี
ครับ
ที่เขาเจ้ามา เมื่อนั้นก็อำเภอพลแก้วมา
ครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับของ
ครับ
เจ้าพารวยนะครับผมตัวนี้เป็นลูกของก้าวเจริญนะครับของนายกสมบัติบิ๊กไอฟาร์มนะครับ ที่นี่ก็ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับพี่น้องที่อยู่โซนละแวก สกลนครนะครับนครพนม มุกดาหารอุดรนะครับอยากเข้ามาชมตัวจริงอยากเข้ามา
หนองบัวลำพูมา <laughs> ผม
เออพ่อใหญ่ย่างๆเข้าไปเทียบเบิ้งกับ ไล่เบิ้ง อ่านี่ครับ อันนี้คือความสูงของพารวยนะครับเทียบกับพ่อใหญ่เนาะ
เออ
พ่อใหญ่ร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นวะ
ร้อยห้าสิบเจ็ดครับไปคัดเลือกทหาร
อืม ครับ <laughs> อ่า
<laughs> รอดเก่งมากว่ะ
อ่าอันนี้เบื้องเทียบนะครับ ครับนี่ก็เป็นเจ้าพารวยนะครับ ของหมอโอบะฟาร์มนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับเมื่อนี้ มีโอกาสเขามาถ่ายทำนะครับอยากให้พี่น้องได้รู้จักนะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ควาย ที่มีลักษณะที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นทายาทของก้าวเจริญนะครับบิ๊กไอฟาร์ม นะครับตัวนี้ออกจากเลือดสกลฟาร์มนะครับพี่น้องที่สนใจที่อยากนำควายเข้ามาผสมนะครับก็สามารถติดต่อกับหมอโอบะได้นะครับผมมีทั้งน้ำเชื้อแล้วก็รับผสมจริงนะครับ ตัวนี้ ลักษณะดีนะครับ สัดส่วนสวยงามนะครับท้ายยาวลึกนะครับโค้งสวยนะฮะ หน้าเขาใหญ่มากนะครับ ลำตัวดีนะครับตัวนี้ สูงนะครับ ลักษณะสันหลังมาที่ ท้ายนี่ ตรงนะครับสวยงามนะครับเล็บเท้าใหญ่นะฮะ แข้งขาใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับ ใช้ในการพัฒนานะครับ